สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เฮาเข้าในเมืองเนาะค่ะ เราจะไปตามหาร้านข้าวหมกแพะกันนะคะ เฮาอยู่เส้นสุขุมวิทเลยเนาะจ้ะ ตรงนี้ ตอนนี้ถึงเส้นสุขุมวิทแล้ว เราจะไปซื้อข้าวก่อนอันดับแรก ก็มาเบิ่งข้าวเนาะค่ะ ข้าวที่เราจะไปทำข้าวหมก อันนี้ 5 กิโล 460 กว่าบาทเนาะค่ะ แล้วนี่ก็เป็นพวกโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่เป็นโยเกิร์ตน้ำ โยเกิร์ตสดเนาะค่ะ ไม่มีน้ำตาลผสม อันนี้เขาจะไปไว้กินกับพวกข้าวหมก ข้าวหมกเนื้อจั่งซี้ค่ะ นี่ก็โยเกิร์ตคือกันจ้า ร้านนี้สิมีแต่หม้องขายแบบว่าเครื่องปรุง เครื่องเทศที่เฮาจะเฮ็ดอาหารแบบว่าพวกข้าวหมก พวกแกงนู่นนั่นนี่เนาะค่ะ ที่เป็นอิสลามเนาะจ้ะ มีทุกอย่างค่ะ ร้านนี้จะมีทุกอย่าง จะเป็นเนื้อแพะ ไก่ บ่มีแต่หมูล่ะจ้า <laughs> เว้าไปว่ากำลังว่าสิว่าหมูเบรกกึดโลด อ๋อ อันนี้ก็อร่อยเด้อนี่เด้อ อันนี้เป็นชีส <laughs> แล้วก็เฮาก็กำลังสิไปเอาข้าวอยู่ร้านเนาะค่ะ เพราะว่าโทรบอกเพิ่นไว้แล้ว ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้จักกล่องมื้อนี้เนาะจ้ะ ว่าเราจะได้ออเดอร์กี่กล่องวันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าไปกินนำกันเด้อค่ะ อันไหนที่จะซื้อไปให้อมรรัตน์ อ่านว่าจั่งใดนี่ โจ
โจคา
โจคา ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอง
เซตุน
เป็นหมากดอง ภาษานั่นเอิ้นเซตุน แต่ว่าบ้านเฮาน่าจะเป็นองุ่นดองหรือมะกอกดองเนาะ เสบียง ว่าแม่นได้งัวน้อยตัวหนึ่ง
ขายดีเนาะ
2,600 บาท แบ่งพูดเรียบร้อยเนาะค่ะ อันนี้หนึ่งกล่อง สองกล่อง แล้วก็สามกล่องนะคะ ซื้อมาหกกล่องนะจ๊ะ แล้วก็แบ่งกัน แบ่งไปบ้านแม่สามกล่องนะคะ เขาก็จะมีน้ำซุปให้ นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นน้ำซุป มีผักมาแบบนี้จ้า เขาจะเน้นไปที่หอมหัวใหญ่แล้วก็มะนาวนะคะ ส่วนมาก หอม หอมบั่วก็มีนะจ๊ะ บื้อ เราคือเด้อหอมบั่ว น้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แต่ว่ารสชาติก็เป็นจั่งใดล่ะ มันก็บ่ได้แบบว่า เหมือนที่เรากินน่ะ ไม่เหมือนรสชาติไทยเท่าไหร่เด้ บ่ได้จัดจ้าน เป็นไม่ลอยจั่งใดบุค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ถามว่าโดยรวมแล้วก็อร่อย ร้านนี้ก็ทำอร่อยอยู่ อ่ะ มาดูซิทีนี้นะ หนึ่งกล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นกล่องขนาดใหญ่เด้อ คันแม่นอัน แกะบ่เห็น หนึ่งกล่องก็จะประมาณนี้ กินได้สองคนพุ้นละ ว้าว เขาก็จะโอเคอยู่ เนื้อเขาก็แบบว่าได้หลายอยู่ค่ะ แต่กล่องนึงก็อยู่ที่ประมาณ 450 บาท ฉ่ำๆ เนื้อ เนื้อแพะเด้อจ้า ตัวนี้เนื้อแพะค่ะ เนื้อแพะนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ บ่ายเท่าใดแล้ว บ่าย 2 สิบ่าย 3 แล้วจ้า หิวข้าวแฮงแล้วเด้อ น้ำจิ้มของเขา บักนาว เขาเจ้าให้มาใส่ซุป เนี่ย อันนี้เป็นซุป น้ำซุปเฉยๆ นะคะ ใส่บักนาวกับหน่อย ก็ได้อยู่ พริกเขียวอยู่ไสน้อบัดทีนี้ อันนี้ โอ้ย ย่อยหยัง อันนี้มันสิบ่ อันนี้สิบ่เผ็ดเนาะจ้า อันนี้รสชาติจะไม่เผ็ด จะไม่เผ็ดมาก เราต้องกินบักพริกกับเอา ทีนี้ก็จะมีที่ให้ดูก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่กับบักพริกนะจ๊ะ เราลงทุนไปซื้อไกลมากเลยนะวันนี้ ด้วยความที่แบบว่าไม่ได้กินนานแล้ว เขาก็จะให้เป็นพริกมา หอมหัวใหญ่ ขาวดีดี เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นหุงปานใดดอกจ้ะ มึงเนี่ย เบิ่ง ซี่โครงก็มีนะเนี่ย เป็นซี่โครงแพะนะจ๊ะ ซี่โครงแพะ หอมนะ หอม ไม่เหม็นคาวเด้อ แล้วก็ ก็สิหอมนี่ เครื่องเคียงของเขานี่ก็จะมีหอมเจียวนำเนาะค่ะ เพิ่มรสชาติอร่อยไปอีกเด้อ เราก็กิน หอม เผ็ดอยู่เด้อ พริกอ่ะ หอมเจียว ปกติสิแบ่งหมู่เด้กล่อง มื้อนี้ว่าสิกินผู้เดียวให้เบิด หิวแฮง <laughs> ปกติกล่องนี้จะกินสองคน วันนี้ฉันจะกินคนเดียวนะจ๊ะนะโจ มันได้ใส่มือเลย เนื้อเขาก็ทำดีดี เนื้อมันเปื่อยดีดี รสชาติหอมมาก โอ้ย บักพริก บักพริกหน่วยเดียวเหงื่อแตกทุกคน แบบ อันนี้ติดมันด้วย ติดมันก็ต้องแบบ เหมือนเนื้อวัวเลย แต่เขาใช้เวลาต้มนานเหมือนกัน น่าจะเป็นต้มแล้วก็เอามาเหมือนแบบว่า เอามาอบอีกที่หนึ่งอะจ้ะ มันก็หอม หอมดีอยู่ กินได้มื้อเดียว กินได้มื้อเดียว มื้อหนึ่งถือกล่องข้าว มื้อแลงจั่งมากอกนำกันเด้อ ทุกคน ตอนเย็น สายก๊อก ก๊อกก๊อก <laughs> ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม เบ้อเร่อเบ้อร่า แซ่บมาก หอมไง วันนี้น้ำหนักเพิ่ม 4 กิโล แต่ยังไม่ถึง 100 โล ค่ะ